สบายดีไม่ได้สขัดพี่น้องมาเห็ดออกปลาแหงเนาะสําหรับส้นเลาทีให้ธรรมาตามาสมกันบ้างเลยตั้งหมอ้อแล้วก็ใส่น้ําลงไปประมาณสองลิตรครึ่งนั่นแหละแล้วก็ใส่หัวสินไข่ลงไปเอกเผ็ดดิบนี้ตามใจหมักเนาะกระสมีกระเทียมนี่สามสีกีบหอมแดงนี่สามหัวใส่เกลือลงไปหนึ่งบวงแกงแล้วก็ต้มนะ้ำฝดเนาะในเมื่อเขาต้มน้ำฝดได้ที่บี้เัาก็สิเอาปลาแหงลงเนาะดิความกรอบพี่น้อง กอแล้วก็หอมต้องเห็ดต้นหน่อยหลายเนาะมันสะมุน่นเห็ดต้นประมาณนี้เนะาะหลังจากนั้นเขาก็ใส่อันมะเขือลงไปมะเขือนี่ค,ค่อยสแตมปนมะเขืออันแซ่แข็งเด้อมะเขือเขาต้มสุกแล้วก็เอาไว้ตู้แซ่แข็งแบบนี้เพราะว่าเขาบ่มีอันมะเขือสดเนาะแล้วก็ต้มไปให้มะเขือมันสุกน้อยหนึ่งเนาะให้มันเปนนื่อยนะแล้วเขาก็เสมีข้าวเหนียวขา้าวเหนียวนี่ก็ต้องบีบให้มันเหนียวเด้อพี่น้องบ้านเขาก็จะเอาไปจี่ก่อนน้อยหนึ่งเนาะให้มัน ้อมนะเอาบะหมี่บอนจีใส่ประมาณนี้แล้วก็เอาลงไปตุมนะมันปลาแบบนี้เลยแล้วก็ต้มจนเข้ากับอันม,เมนเนะ,นะเขือมันสุกเนาะหลาเจ้าขาต้มอันมะเขือสุกได้ที่บัญฮาก็ใส่อันหมากบวบฝรั่งแล้วก็หมากเผ็ดหวานเนาะหมากเผ็ดอ้อนนะเอาไปต้มรวมกันแบบนี้ต้มให้มันเปื่อยจึงแล้จึงเอาไปตับแม่ควที่ใส่มักแคนลงไปหน่ำพี่น้อง มะแขนมันกัดสีนุนเนาะเอาไปขวาน้อยนึงบอมีบะหมักบอใส่ก็ได้เดี๋ยวต่ำให้มุนละเอียดประมาณนี้ได้ต่อไปหักกสิตักมะเขือลงไปต่ำน้ำเนาะมันนี้ก็ต่ำเนาะบนต้องให้มุนไหลพี่เนาะบางคนถึงกับสบวต่ำได้เนาะนนคนเสียคนคนไหนโมเลยนะพอให้มันแตก,กเนาะเอาไปต่ำแบบนี้เหาก็สิได้โอ้อมันเข้มคนลายกว่าเนะเาะประมาณนี้ได้ละวันนี้หักเสเอ,อ,เอลงมอเลย หอมขนาดพี่น้องหอมมะเข็อต่อไปก็จิใส่แองนนวลงไปเนาะปรุงรสจตดเลยแบบน,นี้แองนนวนี่ใส่ตามใจเขาหมักเด้อเล้วเขาใส่ลงไปแล้วตอนเขาตุมทําอิดเนาะแล้วก็ซิมเบงรสจัดพุ่พงตามารสจติเขากินหมักนัวมักเข็อก็จัดไปเนาะส่วนตัวนี้ก็จะเหม็นผักคาดแล้วก็อันผักอันผักใส่เนาะแล้วก็จะใส่อันมักเผ็ดลงไปน้าเป็นน้วยกับทิ้งแศบอือสุกได้แล้วพี่เนาะ ไปสีมรสจรัดแล้วพอดีหนัวแซบ่บต้องอกเป็นนัวออกเค็มน้อยหนึ่งเนาะต่อไปก็ที่ใส่อันหอมลงไปใส่อันหอมบัวใส่อันผักนั่งตูเนาะได้แล้วเด้พี่เนอะวันนี้ก็ปิดไฟเลยหอมเสิร์ฟอกปลาแหงผู้ใด่เดเคยกิน รสชาติแบบมันนัวหอม,อมพี่นอ้องแสบครับออกคมน้อยนึงแล้วกันออกแบบนนพื้นน้ำพี่น้องพอว่าค่อยใส่อันผักขาดเราไปเหตุกินมังเด้พี่นอ้องสำหรับมินิคอลาไปก่อนตบกันในคลิปต่อไปทํามากกกดไลค์ทูกแกกะกดแชร์ให้ด้เด้อสมายเลบายบาย